พร้อมพี่
ไหน
สองบาทได้เยอะนะ
มาแพ้ป้าถือเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราถือแล้ว
อันนี้ของใคร
หอยป่าไอ้ของพวกเราเนี่ยป่ามันดกเมื่อกี้มันเพิ่งหิวมันหิว
เฮ้ยเอาจิ๊บอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่เจอ รายงานตัวเนาะ
แม่ไม่ไม่ได้แค่
เฮ้ย
ถ่ายวีโอจับมันๆนะระวังนะไม่ใช่หรอกมันปึ๊บเลย
เนี่ยพิษทำพิษหล่นผมนะ
งัด เราดูดิซิปรัดรัด
ดูดูหุ่นในแบมไก่โบนี่ไม่สามารถเลย
วันนี้ฉันไม่มีหลานกับลูกนะคะ
ช่างมันเถอะอย่าไปใส่ใจเลยไอ้ตุน
สวยเลยค่ะ
เมื่อวานยังจับอีแคนอนหน้าประตูเลย
ไอ้แบมไอ้แบมไม่รู้นะว่า
อาหกมึงน่าสงสารมาก
แบมไม่รู้
ทีแรกนอนตรงนี้
รู้ป่ะไอ้แคนอนมันดิ้น
ไม่ใช่ทีแรกนอนตรงนี้
เจ็บไปหมด
ไอ้จ๊าบอุ้ม
โอ้ไอ้แบมไม่รู้
ไอ้อายช่วยโอ้ยจ๊าบหนักชิบหายหนักโยนขึ้นไปข้างบนอีกสักพักเลยไอ้เฮียนอนไม่พออีนี่ลงมานอนหน้าประตู
ไอ้โบบอกย่ากอดไปด้วยกอดไปด้วยโอ้โหกูหันหลังให้ตุนแล้วกอดแทนแทน
แต่จริงๆอะตรงนี้นอนได้สองนะ
ได้ตรงหน้า
เพราะว่าเขากอดกันเหมือนกับเขาเป็นหนึ่งเดียวเลยอะสามารถนอนได้อีกสองคนเลยอะ
ไม่ใช่แล้วก็ถ้ามีใครเข้าใครออกนะนอนได้อีกไอ้จ้ามันนอนได้แต่ก็เปิดเข้าเปิดออก
ไม่เอาเอาอีกสักคืนไหมล่ะ
จัดไป
ฮะ
จัดไป
กูนี่ไอ้ที่ก๊อกก๊อกไม่ใช่กระดูกขากู เวลากูยืดทีก๊อก ก๊อก
เออ เออ รักไม่รักมึงจะไปรักใครอ่ะ ถามแม่งทั้งคืน
เป็นตุ๊ดอ่ะต้องทำใจดิ
ไอ้ที่เขาพาเราไปเที่ยวทะเลหรือไปไหน
ตุ๊ดอ่ะถามจริง
ไม่ใช่เขาพาไปส่งท่าเรือของอยู่นั่นแอดเลยนะ
ไอ้
คนรู้ความหมายของตุ๊ดเหรอ
เอาตังค์ เดี๋ยวเผื่อซื้ออะไร
มีอะไรให้ซื้อวะ
อะไรนะ
วัดเขามีอะไรขาย
อะไร
เที่ยวเดี๋ยวมีของซื้อ
เนี่ยเรากลับมาทำกับข้าวได้อีกรอบ
นี่มาแล้วถึงแล้ววัด
โอ้ท่าเรือเว้ย
ใช่ เรือถึงแล้ว
เออใส่เถอะ ถึงแล้วเหรอ
ไม่ใช่เขาหมาข้างเรือ
แม่
สบายเลยวัดแรกเลยเจ้าแม่กวนอิมไปขอพรกันไป
นะคะมาแล้วแม่ประกาศว่าขอพรก่อนนะคะ
หืม
เอาตังค์มาหกแปด
ด้านบนเลยค่ะ ถอดรองเท้าได้เลยนะคะ
ฮะ บังคับขนาดนี้เลยเนี่ย บังคับกันขนาดนี้
อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ
โอ้รู้สึกด้วย
ระวังหัวระวังหัว
<laughs>
จะได้เองรวยทุกท่านนะครับเชิญครับ
เรา
นิว
ข้าวน้ำข้าว
เฮ้ยเขามีกระเช้านี่หว่า
ซ้ายมือครับเป็นด้านซ้ายมือ
เอ็มเห็นยัง เห็นยัง
นี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขึ้นนี่
ครับธูปเทียนอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ